โอ้นั่นแหละแม่เราเอาถาแล้วเลขธูปเขากับเจ็ดสี่ห้าตาม
เจ็ดสี่ห้านะครับ
โอ้นั่นแหละแม่มาแท้เนาะงวดนี้เนาะ
เจ็ดสี่ห้านะครับอาจารย์พูด
ปู่เปิดปากแล้วนะครับ
เจอกันหลังปีใหม่แล้วแม่เด้อ
พูดได้แล้วนะครับ วันสุดท้ายนะครับ
ปู่เปิดปาก
สามทุ่มนะครับใครอยากตัดกรรมกับอาจารย์นะครับ
กะ เลขธูปเขาเจ็ดสี่ห้าซึ่งงวดนี้
เจ็ดสี่ห้าครับ
มันคล้ายงวดที่ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพราะงวดที่ออกหนึ่งเก้านั้นเลขชุดเรามีก็เลยได้เจ็ดสี่ห้า มันก็เลยชนสี่ห้าผมก็เลยหูเลยว่าเขาสีหนักตัวใดผมก็เลยหนักสี่ห้าลอตเตอรี่ผมเนี่ยตอนนี้กว่าสามร้อยห้าสิบใบแล้วนะ
เจ็ดสี่ห้า ชนชุดใหญ่นะครับ ชนชุดเต็ม
สี่ห้าอยู่
เจ็ดสี่ห้าสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้แน่นตำหนักเลยโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคนเยอะจริงๆแน่นตำหนักเลยนะครับท่านผู้ชมนี่คือป่าหิมพานต์น้ำตกสวยๆครับ นี่ ลูกศิษย์กำลังรออาจารย์น็อตตี้เข้ามาภายในตำหนักนะครับ รออาจารย์น็อตตี้มาเบิกเนตรให้ คนแน่นเลยนะครับอยู่ตรงหน้าลาน ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดู ด้านในกัน
ลงมือเองเลยผู้จัดการ
นะครับเห็นไหมครับนะ คนเยอะจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับที่หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับดู ลูกศิษย์อาจารย์น็อตตี้แน่นตำหนักจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมากครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดวันนี้มาเบิกเนตรรับโชคกันนะครับเปิดดวงรับโชครับทรัพย์ ปีใหม่กันเลยนะครับวันนี้ อาจารย์น็อตตี้มาแล้วนะครับนู่น เห็นหัวแวบๆอยู่นู่นครับ นั่น เห็นหัวอยู่แวบๆอยู่นู่นครับโดนดักไว้แล้วนะครับ รอดูว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ
รอดูกันว่าอาจารย์น็อตจะเข้ามาถึงตอนไหนนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับนะ ใกล้เข้ามาอีกนิดนั่นเสื้อแดงนะครับ วันนี้แดงพรุ่งนี้ก็แดงอีกก็แสดงว่าเข้าแน่นอนครับสี่ สี่เข้ามาแน่นอน อ่ะ มาแล้วนะครับ ยังโดนดักอยู่ตรงกลางอยู่นะครับตรงต้นมะใต้ต้นมะขามนะครับถือขาตั้งกล้องตามมามาแล้วครับ
ความฝันมาให้เบิ่งให้ด้วย
อืม เข้าไปในออฟฟิศแล้วนะครับ รออีกนิดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตอ่าเซตกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
มีเท่าไหร่เอาให้น้องก็ไปลูกไปหมด
ให้ไปแล้ว <laughs> นี่โอ้แน่นจริงๆเลยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชม แน่นมากครับตำหนักแตกครับ
นี่นะครับตำหนักแตกจริงๆนะครับ
นี่ แน่นกว่าทุกวันเลยนะครับ วันนี้ ถ่ายไม่ทั่วถึงครับ นี่ด้านล่างก็มีอีกเยอะครับ ถ่ายไม่ทั่วครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
อืม นี่ตำหนักแตกของแท้เลยนะครับ วันนี้ อืม คนหลายแห้งครับ เดี๋ยวเอามุมกว้างให้ดู นี่ให้ดูภาพกว้างๆนี่ด้านหลังรุ่นก็มี
นาทีรถ พรุ่งนี้จะได้รู้กันว่าใครจะได้เป็นเศรษฐี
เยอะจริงๆครับ เยอะแหง ชั้นละสี่ชั้นละสี่
ผู้ใดมาดูแน่อยู่นี่ ผู้ใดมาหลายเดือนแล้วโอ้นะครับเนาะ
อืม
ครับก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พี่น้องก็หลายหลายมือมืออื่นก็แม่นมือสำคัญของเฮาแล้วนะครับเนาะผมเชื่อว่าหลายคนอยู่นี่ กะผู้ลังคนก็มีดวงถือเลขน้ำผมหลายงวดอยู่ผู้ลังคนนี่ก็บ่เคยถือเลยก็มีนะครับเนาะกะมื้อนี้เดี๋ยวจะเปิดดวงให้ทุกคนเนื่องด้วยคนหลายก็จะทำพิธีให้ครบทุกคนแล้วก็ถ่ายรูป ผมสัญญาว่าได้ถ่ายทุกคนครับบ่หนีไปไสมื้อนี้นะครับเนาะเขาก็บ่คันได้กินก็บ่เป็นหยังครับ กะผู้ใดถือเก้าหนึ่งน้ำผมแน่ยกมือให้แน่
โอ้เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวบาท
นี่คือ
สิบบาท เต้นนะครับในคลิปมันถือสิบบาทหนึ่งได้ไหน นะครับกะว่านานี่มีไผท่านบ่ช่วงดังๆแปดงวดติดมีไผท่านบ่ นะครับเนาะ กะผู้ลังคนนี่เขาบ้านเมืองเขาถือเอาถือเอาผู้ลังคนขันถือกับนี่ เพราะว่าพ่อมึงบอกว่านะ เออมันบ่มีงวดนั้นมันบ่มีศูนย์นะครับมันก็เลยถือดาแล้ว งวดต่อมาสิบหกพฤศจิกากับเขาแค่รูดแล้วกลับมาดังอีกครั้งก็คือว่างวดหนึ่งธันวาคือเก้าหนึ่งนะครับงวดนั้นผมก็ถือลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบผู้เดียวครับตกเกินไม่ต้องว่าถึงได้หลายล้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ บนเก้าเจ็ด แล้วงวดวันกี้ สิบหกธันวาบอกงวดวันกี้ สิบหกธันวาสิบหกธันวาเลขเฮ้า มันเข่าแค่รูดเจ็ดเจ็ดมีตั้งสองโตแต่ว่าบ่สามารถที่จะเป็นเงินได้นะครับมันก็บ่ถึงดาเพราะว่ามันไปติดคำที่ผมบอกว่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับเนาะ มันเจ็ดห้าเจ็ดในคลิปผมกำลังสิลุกขึ้นล่ำเนี่ยนะมันมันก็เลยนางลงนะครับมันโมมีเจ็ดเนาะ ลุกขึ้นเฮ้ย เจ็ดห้าเจ็ดโอ้เลยหนานางลงนะครับ เพราะว่าของเขามันมีเจ็ดหกเนาะก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนามาสองตัวผู้ใดเล่นวิ่งผู้ใดเล่นรูดก็จังได้แต่สถิติถ้านับเลขรูดเลขวิ่งเข้าสิบสองงวด เราเข้าไปสิบเอ็ดงวดหลุดงวดเดียวก็คือหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่งวดใดให้หาแสนนี่มากเช่นงวดนี้ตอนนี้มันก็อั้นหมดแล้วนะครับน้องกันว่าไปนี่อั้นหมดเลยนะครับ อ่าเลขกับนี้เขามีหลุดครับบ่มีไผหูว่าออกตัวใดบ่ถืองวดนี้เขาก็เอางวดหน้าครับอย่าไปคิดหยังหลาย เพราะปูหัดคนแต่ว่าเฮามานี่ก็คือเฮาสิได้อยู่ดอกเพราะว่าจักถือเลขบ่ถือเฮาก็มาแม่เฮาก็ยังศรัทธาอยู่ผู้ลางคนบ่ถือเพิ่นโอ้ยวนด่าแม่ผมฮอดมือสุดท้าย คืออย่างอันผมมักเว่าอันย้ายหอยเซอรี่น่ะที่เราเม่นด่าผมน่ะอ่า ก่อนหน้านี้แล้วก็ด่าพอผมเดี๋ยวนี้เราขอตามอีกแล้วเรื่องวันนี้ เลขเขาเขาแล้วขอตามรถนะครับ กะ สามสิบธันวานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับซื้อยังก็ได้ขอให้มีสี่สี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์เม็ดเดียวคือสี่สองสองสี่สามตัวก็คือสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นชุดเต็มก็คือจะมีสี่หกสี่เก้าแล้วก็สี่ห้าศูนย์เพิ่มเข้ามาแต่ว่ามันสิหลายไปเขาเน้นแค่สี่คู่นี่ก็พอนะครับส่วนเลขทูบมือนี้ว่าวได้แล้วเลขทูบเอ้า
นะฟังนะครับเลขธูป
แหมว่าเป็นลุงพลแบบ
พูดได้แล้วครับ
เนาะ ลุงพลบ่
มีเลขธูปจากจากอาจารย์นอตตี้โดยตรง เลขที่อาจารย์นอตตี้ได้มา
เอา เราเต้นเต่างอยได้ไหมนี่
ว่า
อ่ะอ่ะ เออ
มาดูฟังเลขธูปจากปากอาจารย์นะครับ
กะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาคิดล่างเนาะกะว่าสิว่าหัวใส่เราเมื่อกี้ลืมตับเลขทูบ
เลขธูปครับ
เลขทูบ โอ้ให้คนเดียวเนาะ เพราะว่าคนเดียวเราจะไงล้ามได้บัตร
แล้ว ไม่อยากเอ่ยนะครับเด้อคุณแม่คนนี้คนคนสำคัญนะครับคนนี้
โอ้นั่นแหละแม่เราบอกถาแล้วเลขทูบเขากับเจ็ดสี่ห้าสาม
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้านะครับ
โอ้นั่นแหละแม่มาแท้เนาะงวดนี้เนาะ
เจ็ดสี่ห้านะครับอาจารย์พูด
ปู่เปิดปากแล้วนะครับ
เจอกันหลังปีใหม่แล้วแม่เด้อ
พูดได้แล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายอาจารย์เปิดอาจารย์พูดได้นะครับ
ปู่เปิดปากแล้ว ปู่เปิดปากแล้วนะครับ
แต่ก่อน
เลขธูป
แต่ก่อนยกมืออย่างเดียวนะครับวันนี้เปิดพูดได้แล้วนะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยว
ก็
คืนนี้อาจารย์ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ
เลขเยอะๆกันเนาะแม่เนาะครับ
สามทุ่มนะครับใครอยากตัดกรรมกับอาจารย์นะครับ
กะ เลขทูปเฮาเจ็ดสี่ห้าซึ่งงวดนี้
เจ็ดสี่ห้าครับ
มันคล้ายงวดที่ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพราะงวดที่ออกหนึ่งเก้านั้นเลขชุดเรามีเก้าหนึ่งกับเก้าสามเนาะเป็นตัวเด่นแล้วถูกทูบได้ห้าหนึ่งเก้าตำแหน่งที่ชนกันก็คือสิบเก้างวดนั้นผมก็เลยตั้งอัดผมมีการซ้อมพร้อมล่างเก้าหนึ่งเฮ้ผมซ้อมก่อนเลขออกมันเลขออกอีหลีผมก็เลยเป็นบ้าแล้วมือนั่นนะครับเนาะกาฝันดีเพราะงวดนั้นฝันเห็นงูซื้อกุ้งก็เลยบอกว่าบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งอ่าบ้านเมืองไหนตีคือผมบ่มีดอก ก็เลยบอกว่าถ้าเลขออกสิน้ำหาบักกุ้ง ก็เลยงวดนั้นก็เลยได้น้ำหาบักกุ้งเอาเงินใส่มือให้มันหาพันนะครับ เนี่ยมันก็ยังงงอยู่เลยว่าคือได้มาให้มันนะครับบัดที่นี่งวดนี้ผมก็บอกกูว่าขอจุดธูปให้มันชนกับเลขที่ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้ได้พอซึ่งเลขธูปเขาว่าสามารถเลือกได้ว่ามันจะออกหยัง ก็เลยไหวปูแล้วจุดจุดก็เลยได้เจ็ดสี่ห้า มันก็เลยชนสี่ห้าผมก็เลยหูเลยว่าเขาสีหนักตัวใดผมก็เลยหนักสี่ห้าลอตเตอรี่ผมเนี่ยตอนนี้กว่าสามร้อยห้าสิบใบแล้วนะ
เจ็ดสี่ห้า ชนชุดใหญ่นะครับ ชนชุดเต็ม
สี่ห้าอยู่เครื่องหนึ่งห้าสี่ก็อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ
เจ็ดสี่ห้า
สาม
แล้วก็
ชน
ห้า
อีกตัว
กับชุด
ศูนย์นะครับสามห้า
ผมว่าสี่
ใหญ่ชุดเต็ม
ศูนย์
ศูนย์สี่ห้าสี่สองนี่บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งส่วนสองห้าเป็นตัวกันผมซื้อๆนะครับ
ของอาจารย์นอตตี้ครับ
ผมว่าเลขอ่ะตีตีผมบอกกูว่า
เอ้าตายแล้วมึงโดนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
งวดนี้ผมไม่เอารูดถ้าเอารูดคือยังงวดเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดมันมาสองตัวนะมันมาตั้งสองตัวแต่มันบ่สามารถที่จะเป็นเงินได้เพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้รูดเนาะ กะงวดนี้ผมก็อยากได้บ่ตีศูนย์ตีห้าที่สองผมขอปูสามคู่นี่ให้มาตัวไหนก็ได้ผมสิใส่โบแดงสีไม่รับแจกได้เอาผมบอกปู เพราะว่าอันไม่ได้เป็นโบนี่แหละครับคึกคึก กระเทยนี่แหละแต่ว่ากับใส่คือเรา เพราะว่าอันมืองวดก้อนเอื้อยนั่นเราใส่โบแดงเขาถือหกแสนบุตรก็เลยว่า แต่เราเป็นไม่ยิ่งดอกเราใส่เราก็น่ารักแต่เขาใส่นี่สิ ก็เลยบอกกูว่าเอาคันถือผมก็สิใส่คือเราละรักแจกคนหลายๆนี่ความกับยูทูบเบอร์เนี่ยหาหมูกัน ใส่ด้วยกันหมดนี่แหละเรา นะครับกะ ทูบเข้าไปตัดเลนมันก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ห้าแล้วเขาสามารถตัดเลนได้แต่สี่คู่ห้ามตัดออกเลยแต่ว่ามันสื่อบ่ได้มันเป็นปัญหาครับกะ เดี๋ยวถ้าบุญวาสนาซื้อลอตเตอรี่เอาครับลอตเตอรี่ก็แพงแพง แพงปานไหนก็เอาคือเก่านะครับมันกะมีคนเคยถึงรางวัลที่หนึ่งมาหลายงวดแล้วเช่นงวดที่ออกสี่สี่หกงวดนั้นก็ถูกสิบสองล้านกับหกล้านเนาะนะครับ ก็ ล่างสี่ห้าเฮ้
เย
ซ้อมซ้อม้ซ้อม
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
บน บนสองสี่ศูนย์
เฮ้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมไปหลายๆเอาจังด้าวันนี้กันว่าออก
ซ้อมซ้อมซ้อม
แต่ว่างวดเจ้านึงผมก็ซ้อมยังสี่ล่ะถ้าผู้ใดเบิ่งไล่สดแล้วมือมือแรงสามทุ่ม
เฮลั่นตำหนัก
ผมจะไล่สดขอขมากรรมทุกคนก็สามารถเบิ่งอยู่หน้าจอไผหน้าจอมันได้เขามาขอขมากรรมจังสีมีดวงน้ำผมผู้ลังคนเนี่ยเห็นเลขผมบันไดก็บ่สามารถที่จะเอาได้นะครับเพราะว่าบ่เคยมีโชคมีลาภมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ทุกคนนะครับคนหลายก็จะเปิดดวงให้ครบเลยจะพาไหว้ปู่แล้วก็ ส่วนเขาเปิดดวงแล้วเคาะหัวเสร็จเขาเดินวนออกนี่ไปเลยออกแล้วเขาจะวนกลับมาตั้งแถวสองแถวรอถ่ายรูป ที่ถ่ายรูปตั้งตั้งแถวกันนะครับเป็นสองแถวสลับซ้ายขวาเอามายื่นกล้องให้เจ้าหน้าที่มันจังสิเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะอันอันคือบางทีอันผมจะขี่หันหน้าหาไผแหม